ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำชามะนาวเมจิกฟาร์มนะคะ ก็อยู่ในเครือของเจเล่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มีคลิปอะไรมาให้รับชม ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคลิปอะไรให้ทุกคนชมกันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำชามะนาวเมจิกฟาร์มนะคะ ก็อยู่ในเครือของเจเล่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เป็นรสใหม่ด้วยนะคะ ไปหาลองกันได้ได้เลยนะคะ นี่พอชิมเข้าไปนะคะ ก็จะแบบ ได้กลิ่นมะนาวนะคะ ที่สดชื่นมากเลยค่ะ แต่ว่ากลิ่นกัญชาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็ถือว่าอร่อยมากเลยค่ะ ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ สามารถไปลองกันได้ทั่ว เซเว่นซื้อมาลองค่ะ หรือว่า ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมไปชิมกันนะคะ แนะนำเลยค่ะ ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ คนที่ชอบชามะนาวเนี่ยก็แบบ ต้อง กินแล้วต้องซื้อซ้ำอีกหลายครั้งแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ กัญชาที่เขามีส่วนผสมด้วยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะมันแทบจะไม่ได้กินเลยค่ะ แล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ เอาไว้ไปกินตอนทำงานเหนื่อยๆเสร็จได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแบบ ชื่นใจอร่อยมากเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปตำกันเลยนะคะ ทั่วทุกประเทศได้เลยค่ะ